Hello my students, welcome to my phonics class. Today we are going to go to the next vowel, which is the letter I. Let's see how can we pronounce when I work as vowel. วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นตัวใหม่นะคะ เป็นสระตัวที่สามนะ ตัวนั้นก็คือตัว I นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตัว I นะคะ เมื่อทำหน้าที่เป็นสระจะสามารถออกเสียงอะไรได้บ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนก็เห็นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะว่า I เนี่ยเมื่อทำหน้าที่เป็นสระ สามารถออกเสียงได้ทั้งหมด สาม แบบนะคะ ก็คือ i i is a short sound เป็นเสียงสั้นนะคะ For examples bin bin เห็นไหมคะว่าเสียงจะสั้นเพราะว่ามีตัวสะกดนะคะ pick pick sing sing ตัว N กับตัว G รวมกันออกเสียงเหมือนงองูนะคะเง sing shin shin feel feel นะคะตัว L หรือ double L นะคะ ก็ออกเสียงเหมือนกันนะคะ คือเป็นเสียงคล้ายๆเสียง ill อะค่ะ feel miss miss kick kick โอเค ต่อไปนะคะ อีกเสียงหนึ่งก็คือเสียง I หรือเสียง I นะคะ For examples kite kite night night sign sign ตัว G ไม่ออกเสียงนะคะ ในคำนี้เนี่ยตัว G จะไม่ออกเสียงแต่อ่านเสียง sign ต่อไปค่ะ life life child child like like fine fine เสียงสุดท้ายค่ะมีน้อยก็คือเสียงตัว I นะคะ แต่ออกเสียง E ค่ะ เช่น ski เป็นต้นนะคะ โอเค Today we are talking about the letter I that work as vowel and pronounce E วันนี้เราจะมาดูตัว I ที่ออกเสียง E กันก่อนนะคะ มีค่อนข้างมากเลยมากที่สุดในบรรดาทั้ง สาม เสียงเลยก็ได้นะคะ ก็ว่าได้นะคะ โอเค now you have to repeat after me เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนักเรียนอ่านตามครูนะคะ bin bin in in win win sing sing wing wing thing thing ตัว T กับตัว H นะคะ เป็นเสียงที่ไม่มีในภาษาไทย เวลาออกเสียงนักเรียนเอาปลายลิ้นนะคะ แตะที่ด้านหลังฟันบน แล้วออกเสียงค่ะ thing Thing อ่า มันจะคล้ายๆตัวเสียงถึอยู่คล้ายๆตัว T นะคะ เออ คล้ายๆเสียงทอทหารนะคะ แต่ก็ไม่เหมือนเสียทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ Q Q Peel peel chill chill sim sim im im him him kit kit mit mit did did hit hit fit fit it it his hits mitts mitts kids kids ไม่ว่าจะเป็นตัว S ตัวเดียวที่เป็นตัวสะกด หรือว่าจะเป็น double S ที่เป็นตัวสะกดก็ออกเสียงเหมือนกันนะคะ คือ smiths นะเป็นเสียงด้านท้ายนะคะ pick pick weak weak big big kick kick sick sick chic chic ตัว C กับตัว H นะคะ ออกเสียง sh นะคะ mix mix six six fix fix fish fish ditch ditch อ่านะคะ ตัวนี้ตัว sh เป็นทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ จะออกเสียงคล้ายๆกับ ch นะคะ ออกเสียงว่า sh นะคะ ต่อไป dip dip hip hip if if gift gift อ่า นักเรียนต้องออกเสียงทั้งตัว f แล้วก็ตัว t นะคะ gift อ่า โอเค วันนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนจดบันทึกนะคะ หน้านี้ลงไปในสมุดแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้ไปฝึกฝนด้วยตนเอง Okay, if you are ready, let's start. พร้อมกันนะคะ together.
One, two, three. Bin, bin, in, in, win, win, sing, sing, wing, wing, thing, thing, kill, kill, peel, peel, chill, chill, sim, sim, im, im, him, him, kid, kid, meet, meet, did, did, hit, hit, fit, fit, it, it, hits, hits, meets, miss, kiss, kiss, pig, pig, weak, weak, big, big, kick, kick, sick, sick, chic, chic, mix, mix, six, six, fix, fix, fitch, fitch, ditch, ditch, deep, deep, hip, hip, if, if, gift, gift. Okay, alright, this is all for today. Don't forget to practice. อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ This is all for today. Thank you for your watching. See you again next time. Goodbye.